สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Pinmook Channel วันนี้วันที่ 1 มิถุนายน 2563 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ใครมีอยู่ เดือนนี้มีสิทธิพิเศษถึง 7 สิทธิ์ด้วยกันนะคะ ที่เข้ามาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งวันนี้มีอะไรบ้าง เราไปฟังข้อมูลกันเลยค่ะ โดยเพจ Facebook สำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์นะคะ ได้โพสต์คลิปเตรียมใช้เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วงเงินที่เข้าสิทธิพิเศษ 7 สิทธินะคะ 1. วงเงินซื้อสินค้าของกินของใช้คนละ 200 ถึง 300 บาท ตามเกณฑ์รายได้ ซึ่งเงินจะเข้าบัตรในวันนี้นะคะ ก็คือวันที่ 1 มิถุนายน 2563 2. ค่าเดินทาง รถโดยสารสาธารณะ รถเมล์ รถไฟ รถไฟฟ้า รถบขส. รถใต้ดิน ใช้ได้คนละ 500 บาท เงินเข้าวันที่ 1 มิถุนายนเช่นกันค่ะ 3. นะคะ วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม ตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งจะตัดรอบที่ 3 เดือนนะคะ ตรงนี้จะได้ส่วนลด 45 บาทนะคะ ส่วนท่านที่นำไปรูดก็จะใช้ได้ทันทีค่ะ 4 นะคะ เป็นเงินคืนภาษี 5% ของยอดเงินที่ใช้จ่าย ที่เข้าร่วมโครงการเดือนหนึ่งจะได้สูงสุดอยู่ที่ 500 บาท ส่วนนี้นะคะ เงินจะเข้าวันที่ 15 มิถุนายนค่ะ กดเป็นเงินสดมาใช้ได้เลยนะคะ ในส่วนนี้ 5 เป็นเงินส่วนลดค่าน้ำประปา สำหรับท่านที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่นะคะ เมื่อท่านไม่ใช้น้ำเกินเกณฑ์ ก็คือเดือนละ 100 บาท เงินเข้าวันที่ 18 มิถุนายนค่ะ หรือกดเป็นเงินสดมาใช้ได้เช่นกันค่ะ 6 วงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าประจำเดือน ซึ่งท่านต้องใช้ไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ ก็คือ 230 บาท เงินเข้าวันที่ 18 มิถุนายน 63 ค่ะ สามารถกดเป็นเงินสดมาใช้เลยได้เช่นกันค่ะ 7. เป็นเงินพิเศษช่วยเหลือสำหรับท่านผู้สูงอายุได้คนละ 50 ถึง 100 บาทตามเกณฑ์รายได้นะคะ ทางคณะกรรมการผู้สูงอายุมีมติต่อยอดยาวไปจนถึงเดือนกันยายน 63 เงินจะโอนเข้าบัตรในวันที่ 15 ของทุกเดือนค่ะ ทั้งนี้นะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังไม่มีการประกาศในเรื่องของการเปิดลงทะเบียนใหม่ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีบัตรเดิมอยู่แล้ว ก็สามารถใช้ได้ตามปกติเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลข่าวสารมาจากสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ ก็รีบไปใช้สิทธิ์กันนะคะ ซึ่งได้7สิทธิ์แน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ทางช่องก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตาม รับฟังรับชมสาระข้อมูลจากทางช่อง ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมทางช่องจะรีบมาแจ้งด่วนเลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ